หนูนี่แม่ผสมกำมะถันให้อาลูกมากินมา เดี๋ยวแม่เอาน้ำใส่ให้นะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลูก กินเลยลูกแม่ผสมกำมะถันให้ละแม่ใส่น้ำให้ด้วยเนี่ย ภาชนะแม่ใส่น้ำให้เต็มเลยแม่ล้างให้ละ หนูไปกินเลยลูกมา ตาลกินเยอะๆลูกพี่วัวกินเยอะๆสามสีกินเยอะๆลูก แม่แดงมากินข้าวลูก ดาวกินข้าวเร็วน้ำตาลนะกินข้าวลูก กินเยอะๆลูกด่างกินข้าวน้องกี้กินข้าวลูก ตัวเล็กกินข้าวลูก ตัวน้อยกินข้าวลูกด่างกินข้าวเลยค่ะ กินข้าวเลยกินข้าวเลยเดี๋ยวแม่มาเก็บลูกกินขนมปะ อ่ะตาลแม่ให้ลูก อ่ะตาลแม่ให้ อ่ะพี่บัวแม่ให้ลูก อ่ะ ตัวเล็กแม่ให้ลูกอ่ะเล็กอ่ะ กินลูก ไปกินอีกอ่ะ แม่แดงมากินข้าวกินขนมแล้วลูก นวลกินข้าวแล้วเหรอลูกอ่ะแม่ให้เอ้ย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 นวลเอาไปสองอันเฮ้ย อ่ะน้องเกียร์ อ่ะด่างอ่ะน้องเกียร์แม่ให้ กี้ครับ เกียร์กี้แม่ให้ เออ อ่ะแม่เอาขนมมาฝากลูกเนี่ย อ่ะ ด่างครับ อ่ะแม่ให้ด่างสองอัน อ่ะ อันนี้ของน้องกี้ครับ อ่ะอันนี้ของตัวน้อยค่ะ อ่ะ กินเลยลูกกินเลยลูก กินเลยลูก อ่ะ กินลูก นี่ของน้องเกียร์เกียร์ เกียร์กินเลย กินเลยลูกเดี๋ยวแม่มาเก็บลูก อ่ะขนมไหมคะ แม่ให้หนูสองอัน แม่ให้หนูสองอัน จะกินอย่างนิ่มเหรอ หนูจะกินอย่างนิ่มเลย เอาเปล่าหนูอ่ะสามสีเอาไปสองอันแล้วเนี่ย เออกินเรียบร้อยจังเลย เอาป่ะคะน้ำตาลไหมคะเออโอเคโอเค โอเคเดี๋ยวแม่ไปให้ข้าวคนสวยกันนะน้อยกินข้าวลูกมา ไหนคนสวยอยู่ไหน คนสวยมาหามาม่ามาแล้ว คนสวย คนสวยอยู่ไหนคะเอ้ยอยู่ในนั้นเหรอมามา ต้องให้หมาม่ามาประเคนถึงที่อีกแล้วลูกมาคนสวยมากินข้าวลูก เอ้ยดูดูดู อ่ะแดงน้อยคนสวยกินเดี๋ยวแม่มาเก็บนะคะกินซะลูกแม่ลูกกินด้วยกันนะคะแม่มีขนมให้ด้วยลูก เออดูดูกระดิกหางดูกระดิกหางสิ กินนะลูกไปสามสีไป ไป ตาลไม่ให้ลูก ตาลชอบกินขนม แม่ให้ลูก ตาลเอาไหมครับ ตาลไหมครับเนี่ยแม่ให้ลูก ตาลกินขนมนะลูก พี่วัวอีกป่ะ พี่วัวแม่ให้ลูก แม่ให้พี่วัว กินเลยลูกกินข้าวเดี๋ยวแม่มาเก็บนะกินเลยลูกน้องกี้กินเลยลูก กี้กินเลยลูกหนูอิ่มแล้วเหรอลูก น้ำตาลอิ่มแล้วเหรอคะ พระคุ้มครองลูกพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิขอให้หนูและหมาทุกตัวอยู่รอดปลอดภัยอย่าโดนวางยาเบื่ออย่าโดนรถชนอย่าโดนใครทำร้ายนะลูกพระคุ้มครองแม่ทำบุญทุกวันเอาบุญมาฝากนะลูก เทพเทวดาฟ้าดินเจ้าที่เจ้าทางคุ้มครองให้พวกหนูอยู่รอดปลอดภัยทุกตัวนะลูกนะสาธุ กินข้าวลูก เยอะๆนะเดี๋ยวแม่จะไปให้ข้าวคนท้องลูกพระคุ้มครองลูกนะเอ้ยอ้อนแม่ดูสิ เราอะอ้อนแม่ตลอดเลยน้ำตาอาจื้ออาจื้อ <laughs> ตาล <laughs> อ้อนแม่ลูกอ้อนแม่อ้อนแม่เราอะ อ้อนแม่เราอะ <laughs> ตาลอ้อนแม่เหรอคะดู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 อ้อนแม่สามสีก็อ้อนแม่ลูกพระคุ้มครองลูกอย่าดื้ออย่าซนนะลูกนะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิอยู่ในพื้นที่ safe zone ของตัวเองไม่วิ่งไล่รถนะ ทุกตัวนะลูก แม่ทำบุญทุกวันเอาบุญมาฝากลูกนะแข็งแรงปลอดภัยพระคุ้มครองลูกเออเอาขนมไปเดี๋ยวแม่เอาให้แป๊บนึงแป๊บนึง อ่ะโอ้ขอขนมแม่เหรอคะอ่ะไป น้ำตาลขนมไหมคะตาลครับ ตาลครับตาลขนมไหมลูก ได้ขนมแล้วอันไหนอันไหน แม่ให้ขนมลูกค่ะ เอาไหมคะพี่วัวไหมลูก พี่วัว พี่วัวชอบกินขนม ตัวเล็กเอาไหม ตัวเล็กเอาไหมคะ ตัวเล็กเอาปะคะ พี่วัวอิ่มแล้วเหรอ ตัวเล็กเอาเลยลูกพี่วัวเขาอิ่มละตัวเล็กเอาเลยลูก เอาป่ะ ดาวตัวเล็กเอาไหมคะ ตัวเล็กแม่ให้ลูกอ่ะ แม่โยน ตัวเล็กขี้กลัว กินซะลูก กินซะ ตัวเล็กกินเลยลูก เอาไปเลยเอาไปเลยแม่ให้ลูกเอาไปเอาไป ตัวเล็กเอาไปกินเลยลูกไปหาที่หลบกินไปลูกไป ไกลๆถนนหน่อยนี่มันติดถนนเลยไปหาที่หลบกินนะลูกนะแม่เก็บแล้วนะคะ แดงน้อยอิ่มยังลูก ดูแม่มาโอ้ยอยากเล่นกับแม่ลูกแม่ก็อยากเล่นกับหนูหนูไม่ยอมออกไปข้างนอกลูก พระคุ้มครองลูก <laughs> พระคุ้มครองลูกโอ้ต้องแม่มาถึงจะยอมกินเหรอลูกโอ้ทำไมน่ารักอย่างเงี้ย คิดถึงแม่ลูกแม่รู้ละ คนสวยคิดถึงแม่กินไหมลูก ไปแล้วนะแดงน้อยคนสวยลูกอยู่ดีมีสุขนะแม่ทำบุญทุกวันเอาบุญฝากพวกลูกทุกตัวนะโอเคแม่ไปแล้วลูกคนสวย เอ้ย แม่เทอาหารไว้ตรงนี้นะน้ำสะอาดแล้วนะลูกเนี่ยแม่จัดที่นอนให้แล้วเรียบร้อย เนี่ยน้ำนี้สะอาดแล้ว น้ำตาลไปกินอาหารตรงนู้นนะดาวแม่ปูที่นอนให้แล้วนะ พวกหนูอิ่มกันแล้วแม่รู้แล้วลูกแม่เอาอาหารเทไว้เผื่อสแปร์ไว้เผื่อพวกหนูหิวตอนดึกเนี่ยอันนี้น้ำสะอาดแล้วลูก นะ น้ำสะอาดทุกจุดแล้วนะลูกหิวก็ไปกินนะลูก อาหารอยู่ในบ้านนะน้ำตาล ฝนตกไปหลบในบ้านนะลูก อาหารมาเทไว้ในบ้านให้แล้วนะมาเติมน้ำให้สะอาดทุกจุดแล้วนะคะพาคุ้มครองลูกเดี๋ยวมาไปให้ข้าวเจ้า คนท้องก่อนนะโอเคนะคะเป็นเด็กดีลูกอุ้ยใครเนี่ยกระโดดใส่แม่เดี๋ยวล้ม เดี๋ยวล้ม แม่ตาลเอาป่ะ แม่ตาลชอบเอาป่ะ ลีลาเราอะลีลาเอาแม่ให้แม่แดง เอาเลยลูก เอาเลยอ่ะ แม่วางตรงนี้แม่แดงชอบกลัวแม่ อ่ะตัวน้อยอ่ะตัวเล็กอ่ะ ตัวเล็กกลัวแม่สามสีอย่าไปแย่งน้องตัวเองมีแล้วลูก อ่ะอันนี้แม่ให้น้ำตาล เดี๋ยวแม่ไปให้ข้าวคนท้องนะลูก พระคุ้มครองนะลูกกินซะลูก กินซะ พร้อมยางแม่เอาอาหารพี่เปิ้ลผสมให้ด้วยลูก กินข้าวลูก กินข้าวนะลูกนะ กินนะครับ คนท้องกินเลยลูกตัวเล็กกินเลยค่ะตัวเล็กกินกับแม่ลูกเดี๋ยวแม่เก็บห้องก่อนนะลูกนะ แม่เก็บให้ลูกเปิ้ลรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวแม่เก็บห้องให้น้องก่อน กินซะลูก คนท้องเอาอีกไหมลูก อ๋อตัวเล็กเอาไปฝากแม่ลูก กินขนมลูก กินขนมนะลูก มาเทอาหารให้เต็มๆแล้วนะจัดที่นอนให้ลูกแล้วเนี่ยของเล่นอยู่นี่อ่ะน้ำสะอาดแล้วนะคะเต็มๆนะ แล้วหนูก็กินอาหารอิ่มแล้วเนี่ยอันนี้ไว้สำหรับ คืนนี้ถึงพรุ่งนี้นะ นี่ห้องหม่าม้า เก็บอุนจิล้างพื้นสะอาดเรียบร้อยเนี่ยเก็บมาล้างหมดแล้วเนี่ยเปิ้ลนั่งรองเนี่ย นะ สะอาดหมดแล้วนะคะลูก เหนื่อยเลย เหนื่อยเลย ดูหน้าหม่าม้า เหนื่อยเลยค่ะ คราวนี้ก็เดี๋ยวกินผมขนมต่อ เนี่ย ขนม มาม่ามีขนมมาให้หนูเยอะแยะเลยทุกวันเลยลูกนะ ใช่ไหมคะ ตัวเล็ก อ่ะ มีสอง ใครเอาก่อน ตัวเล็กเอาไปแล้ว อันนี้B2ครับ เช็ดตัวสะอาดกันแล้วนะหมอมาเช็ดตัวให้ลูกแล้วนะ ทั้งคนท้อง ทั้งตัวเล็ก B2เนี่ยขนเงาแวบเลย คนท้องคะ คนท้องคะ อ่ะ โอ้คนท้องเรียบร้อยจัง เดี๋ยวแม่มีให้อีกลูก แม่มีให้คนละสี่แท่งอย่างกรอบ อย่างนิ่มเมื่อกี้กินไปแล้วคนละสองแท่งนะ นี่หม่าม่าเช็ดขนให้สะอาดแล้วนะ ทั้งตัวแล้วนะลูก เช็ดให้สองรอบเลยหน้าเนื้อเนี่ย ห้องสะอาดหมดแล้วนะ เรียบร้อย ไม่มีกลิ่นละ มาเอาน้ำราดแล้วก็ไม้กวาดกวาดแล้วก็เอาไม้กวาดล้างแขวนเรียบร้อยนะคะ มาปูที่นอนให้แล้วไปนอนแล้วลูก คนท้องคะ อ่ะตุนเลยลูก ตุนเลยลูก มีสองเอาไหมลูก มีสองเอาไหมคะ อ่ะมีสองเอามาให้ละ อ่ะ อันนี้คนท้อง คนท้อง อันนี้ตัวเล็ก ตัวเล็ก มีสอง นี่คนท้อง อันนี้ตัวเล็ก กินซะลูก กินซะ เออ กินซะลูก เออ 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 มาให้เยอะแยะเลยเนี่ยคนละสี่แท่งลูก เออ กินซะลูก เดี๋ยวมาม่าจะไปแล้วนะคะ ดึกแล้วลูก ม้าเหนื่อยละ เออ ห้องสะอาดหมดแล้วนะลูก เปอร์ไปยัง เปอร์ไปยัง เปอร์นั่งรอนานละ จะหลับละ เนี่ยห้องสะอาดหมดละ น้ำ ของเล่น อาหาร พื้นสะอาดหมดละ กวาดออกไป เหงื่อท่วมเลย น้ำมันขัง มาปูที่นอนให้ลูกแล้วนะคะ สะอาดหมดละ ผ้าผืนที่มันเลอะฉี่ออกมา เอาไปซักตากแล้วเนี่ย ตากอยู่ตรงนี้เพื่อนๆ ตากอยู่นี้ พรุ่งนี้โดนแดด เดี๋ยวก็แห้ง อันนี้ที่ตากเมื่อวานแห้งก็เก็บมาปูไว้ข้างล่างกันผ้าลื่น ข้างล่างก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่ง กินซะลูก คุณท้อง happy ไหมคะ Good night have a good dream นะคะ ตัวเล็กปีสอง อาหารเต็มๆเลย มาไปแล้วนะคะ ลูก พระคุ้มครองนะ มาทำบุญทุกวันเอาบุญมาฝากลูกนะ เออ ท้อง คนท้องคะ ตัวเล็ก คนท้อง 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 ฟังแม่ก่อน วันนี้คุณไอซ์บอกแม่ว่าเดี๋ยวคุณไอซ์เขาจะซื้อพัดลมอ่ะ ส่งมาที่บ้าน แล้วเดี๋ยวเอามาติดพัดลมให้หนูนะคะ โอเคไหมคะ คุณไอซ์ใจดี ขอบคุณคุณไอซ์นะ ไหน มองหน้าแม่ก่อน คุณไอซ์ขอบคุณนะคะ ที่เป็นห่วงหนูกับลูกนะคะ นะ ขอบคุณคุณไอซ์ก่อนเลย คนท้องขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ตัวเล็กขอบคุณค่ะ คุณไอซ์ก่อน ขอบคุณค่ะ คุณไอซ์ บีสอง บีสอง ขอบคุณคุณไอซ์ก่อนเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ คุณไอซ์จะซื้อพัดลมส่งมาให้ลูกนะ อาหารเต็มๆแล้วนะลูกมาเติมให้เต็มๆแล้วพวกหนูอิ่มแล้ว เออ ไปแล้วนะคะคนท้องฝันดีนะลูกขอบคุณคุณไอซ์นะคะคุณไอซ์จะซื้อพัดลมส่งมาให้นะคะโอเคค่ะคุณไอซ์ก็สงสารหนูดูกระดิกหางเลยขอบคุณคุณไอซ์นะคะให้คุณไอซ์เจริญเจริญนะคะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวแม่จะไปแล้วลูกเนี่ยขนเงาเลยเห็นไหมมาเช็ดตัวให้ลูกทุกวันเลยเนี่ยทั้งสามเลย แม่ลูกเนี่ยเช็ดตัวสะอาดเอี่ยมเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมคะเออเนี่ยอาหารอยู่นี่นะลูก นี่นะคะคนท้องแม่ไปแล้วลูก อาหารอยู่นี่นะลูกกินข้าวนะ เออ จ้ะ คนท้องมองหน้าแม่สิแล้วดู B2 สิรู้ว่ามีของแถมอันนี้ของแถมก่อนกลับ อ่ะตัวเล็กคะอย่างนิ่มค่ะ คนท้องคะอย่างนิ่มค่ะฝันดีนะลูกแม่ไปแล้วลูก good night ลูกแม่รักหนูนะเออพระคุ้มครองลูกเออตัวเล็กปะ กินปะฝันดีลูก นอนซะลูก